ผมก็เสนอว่าควรที่จะเลื่อนการเลือกตั้งการออกไปเสียก่อน แต่กกต.บ้านเรานั้นเนี่ยนะครับ มันก็มุ่งเรื่องการเลือกตั้ง แล้วก็เสร็จแล้วก็ไม่ได้นะครับพรรคการเมือง นะครับก็เตรียมตัวเรื่องการเลือกตั้ง ทั้งที่ความจริงเนี่ยนะครับถ้ากกต.เนี่ย มันมีสมองเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบเนี่ย ก็ควรที่จะเรียกประชุมพรรคการเมือง ประชุมนะครับกับรัฐบาลและฝ่ายความมั่นคง เพื่อที่จะร่วมหาทางออกติดข้อกฎหมายหารือทั้งรัฐบาลก็หารือกฤษฎีกา และก็ทำความเห็นไปยัง นะครับศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศ นะครับแต่ปรากฏว่าในขณะที่เรามีศึกสงครามกันอยู่นั้นเนี่ย ต่างคนต่างทำเหมือนเดิม
ครับ
นะครับและกกต.ก็จัดการเลือกตั้งการเลือกตั้งไม่สำเร็จ นะครับก็จะมีปัญหาต่อไปหรือจะเลื่อนขยายตามจังหวะเวลา ทั้งที่จริงอารมณ์เนี่ยนะครับณขณะนี้นั้นเนี่ย มันไม่ควรที่จะคิดกันแบบนี้ คือประเทศนี่นะครับประเทศเราเนี่ยไม่รู้จักการแยกแยะว่าในขณะนี้เนี่ยอะไรควรทำไม่ควรทำ เรื่องความเชื่อของนักการเมือง นะครับจากประชาชน หรือแม้แต่กระทั่งความเชื่อที่ประชาชนมีกับต่อคณะกรรมการกกต.เองก็ล้วนแต่มีปัญหาแทบทั้งสิ้น แต่แน่นอนที่สุด นะครับฝ่ายที่อยากการเลือกตั้งเนี่ยผมจะบอกให้ฟังว่า ถ้าคุณนะครับไม่รู้จักคำว่ารอสักเล็กน้อยเนี่ย คุณจะรออีกนาน ผมได้เห็นบรรยากาศเนี่ยนะครับ การเลือกตั้งทั้งปีสี่เก้าปีห้าเจ็ด ผมเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งได้รับการเลือกตั้ง และการเลือกตั้งก็เป็นโมฆะ ปีสี่เก้าก็ไปจัดเลือกตั้งใหม่ นะครับและท้ายสุดเกิดเรื่องเพราะว่า มีพรรคการเมืองบอยคอตการเลือกตั้ง ในบางเขตในภาคใต้ต้องการสู้กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปหาพรรคเล็กลงท้ายที่สุดก็เดินไปติดกับ กกต.ก็ติดคุก ปิดท้ายที่นะครับด้วยการถูกยึดอำนาจหลังจากนั้นก็ถูกยุบพรรคในเวลาต่อมา ปีห้าเจ็ดก็เหมือนกัน ก็คิดว่ายุบสภาจัดการเลือกตั้ง นะครับคือยาสามัญประจำบ้าน ท้ายที่สุดก็เลือกตั้ง นะครับมีผลการเลือกตั้งแต่เป็นการเลือกตั้งที่ก็เป็นโมฆะอีก
ครับ
นะครับก็คือหมายความว่าเดินไปไม่ถึงผลการเลือกตั้งให้เสร็จสิ้น ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้รัฐบาลกกต.ไปคุยกัน คุยกันก็ยังไม่ทันจะจบ นะครับก็มีสำนวนอื่นขึ้นมา และก็กลายท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็เดินต่อไปสู่ การยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผมพูดเพื่อจะบอกว่า บางเรื่องนะครับยิ่งเร่งก็ยิ่งช้า ถ้าคุณมีสามัญสำนึกคุณต้องตกลงกันก่อน ในสภาว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ย ควรที่จะนิ่งรอ นะครับให้สถานการณ์มันเดินไป แต่ว่านี่นะครับทุกคนคิดแต่เรื่องของตัวเอง แทบทั้งสิ้น นะครับพอมาวันนี้เนี่ยใครไปยืนบอกว่า ให้เลื่อนการเลือกตั้งดูจะมีปัญหาขวางหูขวางตาคนพันพวกนี้แต่ว่าผมบอกว่า
ครับ
แม้ว่าผมจะยุให้การเลือกตั้งมันเกิดขึ้นตามวันเวลาที่ว่า ในวันที่แปดกุมภาพันธ์ ถามว่าเนี่ยครับหลังจากวันรับสมัคร นะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ขณะที่มีสงคราม นะครับคุณไม่รู้สึกเนี่ยนะครับรู้สากับคนที่อยู่ตามแนวชายแดนบ้าง และผู้สมัครเนี่ยครับผู้แทนในเขตพื้นที่ตามตะเข็บชายแดน เขาจะไปหาเสียงยังไง
อืม
ไปแจกการ์ดเนี่ยนะครับขณะคนนอนหลบกระสุนอยู่ ไปหาเสียงในค่ายพักพิง นะครับและขณะที่ทหารไปรบ คุณก็มาหาเสียงสาดโคลนใส่กัน นะครับอีกบรรยากาศหนึ่งนะ ไอ้แค่เนี่ยนะครับแค่สงครามกับซีเกมเนี่ย เราก็ยังเป็นสองอารมณ์อยู่นะแต่ว่ากีฬามันไม่ขัดแย้ง แต่การเลือกตั้งไม่ใช่เป็นอย่างนั้น การเลือกตั้งคือความเห็นต่าง นะครับจริงอยู่มันคือความสวยงามตามหลักการประชาธิปไตยแต่ไม่ใช่วันที่มีสงครามเกิดขึ้น แต่ว่าผมเองก็ไม่ได้แลเห็นว่า จะได้แรงเนี่ยนะครับแรงสำนึกจากบรรดานักเลือกตั้งทั้งหลาย แล้วกกตเนี่ยนะครับก็พาซื่อ นะครับก็ประเทศนี้มีปัญหาเพราะกกตเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ปล่อยแล้วก็วางแผนว่าพอพอไปไม่เลือกเลือกตั้งไม่ได้ก็ก็เลื่อนออกไป ไอการเลื่อนแต่ละครั้งของการเลือกตั้งในขนาดใหญ่เนี่ย นะครับนำพาไปสู่นะครับการเลือกตั้งไม่สำเร็จ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเจออีกสถานการณ์ ถ้าไม่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีไป แต่บทเรียนแต่ละครั้งนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณเนี่ยนะครับต้องการอะไรบอกต้องการการต้องการ ชัยชนะของการเลือกตั้ง ก็เดิมเนี่ยนะครับผลการเลือกตั้งก็เห็นปรากฏอยู่แล้วแต่ว่าคุณเลือกแนวทางนี้ โดยไม่ได้สนใจเนี่ยครับภูมิรัฐศาสตร์ของชาติบ้านเมืองว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้น มุ่งเน้นการเมืองตามความประสงค์ของตัวเอง มากกว่าบูรณภาพแห่งดินแดนเนี่ย ผมว่าภายใต้สถานการณ์อันเนี้ย พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายเนี่ย ผมว่าเราก็ต้องตื่น ตื่นแล้วก็มีความตระหนัก เชกเช่นเดียวกัน เพราะเนี่ยนะครับแม้กระทั่งสงครามรอบนี้ นะครับความที่อะไรก็ได้เนี่ยครับทำคือคนไทย นะครับที่อยู่แนวตะเข็บชายแดนทหาร ที่มีความรู้สึก อย่างมาก แต่คนอื่นๆที่ใช้ชีวิตอย่างลันลาทั้งหลายเนี่ย ก็เหมือนคนอเมริกันตอน ก่อนที่ญี่ปุ่นจะโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ ลักษณะเดียวกัน นะครับกับสถานการณ์ของบ้านเมือง ในขณะนี้ซึ่งเราพยายามอธิบายกันว่า ถ้าความเนี่ยนะครับสงครามมันไม่จบ แม้กระทั่งสงครามขยาย ขณะที่นักการเมืองมุ่งเน้นการเลือกตั้งเนี่ย ผมบอกว่าวิกฤตศรัทธาเนี่ยมันจะเกิด คือการเดินการเมืองกันแบบนี้เนี่ย นะครับที่เราพยายามที่จะอธิบาย สร้างความเข้าใจเพราะเห็นกันมาแล้ว นะครับแต่ว่าคนที่ยังไม่เห็นนั่น ก็คิดอาจจะบอกว่านี่นะครับ ตัวเองกำลังจะครับจะเข้าฮอตเข้าอะไรเนี่ย ผมก็บอกเลยว่าเลือกตั้งเนี่ยนะครับในวันที่มีสงคราม มันจะนำพาสู่วิกฤตหลายๆอย่าง แม้กระทั่งวันเลื่อนออกไปสมมุติเรามีเหตุ แต่ว่าหาเสียงจนกระทั่งแตกกันยับแตกกันยับ เมื่อความเชื่อระหว่างประชาชนกับนักการเมืองมาถึงจุดหนึ่งนี่มันต่ำเนี่ย ความนิยมก็พุ่งไปที่ทหารเนี่ยดังเช่นรัฐบาลก่อนหน้านี้ เห็นไหมอารมณ์มันจะกลายเป็นอีกอย่าง มันคล้ายๆว่าท้ายสุดคุณก็ไปยกอำนาจให้กับเขาตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วก็มาปลุกเรื่องนี้นะครับการไปต่อสู้ซึ่งผมเห็นก็เห็นแต่ละเหตุการณ์ผ่านกันมาแล้วหมด นะครับไม่มีอะไรที่จะไม่ผ่าน แต่มาครั้งนี้ก็เล่าในฐานะที่ว่าคนที่มันผ่านมาแล้วและไม่ต้องการให้บ้านเมืองเนี่ยเดินไปถึงจุดแห่งความเจ็บช้ำ นะครับเหมือนเดิมกันนั้นแต่ผมก็เชื่อว่าบรรดานักเลือกตั้งทั้งหลายเนี่ย นะครับบางส่วน ก็ไม่ได้มีการตระหนักอะไรเลย คือผมไม่ได้กลัวว่าใครจะรักษาการแล้วมันจะได้เปรียบอะไรก็คุณเลือกวิถีทางนี้เองเนี่ยความจริงถ้าคุณคุยกันได้มันก็จบแต่เมื่อคุณคุยไม่ได้มันเกิดปัญหาและมีสงครามเนี่ย นะครับ สมมติว่ามันลุกลามจนถึงขนาดการประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร
ครับ
นะครับกฎหมายใดขัดหรือแย้งกับกฎอัยการศึก ให้ยึดกฎอัยการศึกเป็นหลัก และสถานการณ์ถัดจากนั้นไป ถ้าสงครามมันไม่จบภายในสิ้นปีนี้ และสงครามมันขยายลองดูว่ากัมพูชาเนี่ย นะครับเขาทำทุกอย่าง การจ้างบริษัทล็อบบี้ยีน นะครับหรือการเดินสายล็อบบี้การปฏิบัติการ สงครามกองโจรในโซเชียล นอกจากสงครามกองโจรนะครับที่รบรากันอยู่นั้น ไม่ใช่ว่าประเทศไทยเราไม่มีปัญญาที่จะทำ แต่ไอความเท่าทันอะไรต่างๆกันนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยครับผมก็ไปออกรายการกับเสเบิร์ตแล้วก็พี่นันทวัฒน์ คุณบุ๋มปนัดดาดำเนินรายการนั้นคุณบุ๋มก็รู้เรื่องชายแดนดีไม่น้อยกว่าใครนั้น ผมยังบอกกับทางเสเบิร์ตเลยว่า คือการแถลงเนี่ยนะครับเราดูตามแนวของ ทางกัมพูชานอกจากการบิดเรื่องข้อมูลข่าวสารแล้วเนี่ย การปลุกอารมณ์ร่วมเนี่ยนะครับซึ่งในอดีตไทยเนี่ย นะครับเวลามีเหตุอะไรกันนั้นเนี่ย จะต้องสร้างอารมณ์ร่วมให้เกิดขึ้นกันภายในชาติก่อน รอบนี้อารมณ์ร่วมเนี่ยนะครับคนไทยพอเริ่มสักพักมันก็ชินเพราะมันมีเรื่องอื่นๆคนที่ไม่ได้อยู่ตามแนวชายแดน ก็ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอย่างที่ควรจะเป็นถามว่ามีอยู่ไหมมีแต่ว่ามันมันไม่ควรจะอยู่ในสภาพอย่างนี้เพราะคนมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ธุระของตัวเอง ที่เราจัดงานก็เหมือนกับคนอื่นว่าแนวหลังสู่แนวหน้าเพื่อต้องการบอกว่า ความเป็นจริงงบประมาณของรัฐ นะครับอย่างไรก็เพียงพอละเพราะเป็นเงินภาษีอากรของประชาชน แต่ว่าไอ้ที่ใหญ่กว่าเงิน มันคือน้ำใจมันคือคือหัวใจ นะครับคือข้อผูกพันทางความรู้สึก มีอารมณ์ร่วมมีอารมณ์สะเทือนใจกันด้วยกันนะครับไอ้ฉากทัดกันแบบนี้ นะครับที่ผมก็ต้องบอกว่าผมกังวลเพราะว่าถ้าเราแยกแยะว่าเอาเอาเอาพวกทหารก็มีหน้าที่รบไป นะครับประชาชนริมชายแดนคุณก็พักพิงไปเราจะเลือกตั้งเสียอย่างนะครับไม่เกี่ยวกันต่างคนต่างอยู่แค่อารมณ์กีฬานี่เราเห็นไว้เห็นไหม มันสองฟิวอย่างชัดเจน นะครับแต่ว่า มันมันยังเป็นการเชียร์ทีมชาติกันอยู่แต่ว่านี่ครับกับการเลือกตั้งเนี่ย มันสองอารมณ์อยู่ นะครับระหว่างเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ระหว่างนี้นะครับระหว่างแนวทางต่างๆในขณะที่ทหารเขาต้องรบตามคำสั่ง
ครับ
นะครับกับสภาความมั่นคงกับรัฐบาล รักษาการในขณะนี้ ก็คือหมายความว่านี่นะครับ ถ้าเป็นการเลือกตั้งปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรหรือว่าศึกกันเสร็จนี่นะครับฟาดก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอมันนี่นะครับระหว่าง โรมรันกันอยู่นั้นเห็นว่าความมันความเห็นต่างมันความแตกแยกตั้งกันคนละเวที นะครับแล้วท้ายท้ายที่สุด นะครับบ้านเมืองก็มันพอเลือกตั้งเสร็จสมมติได้เลือกตั้ง มันจะจบลงได้ไหม ท้ายสุดมันก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งสองสามสี่ขึ้นมาอีก คือประเทศเรานั้นเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ซึมซับบทเรียนต่างๆเนี่ย นะครับเราก็เดินเข้าหลุมเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเนี่ยนะครับที่จะผิดแผกแตกต่างไปเลยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นกันมาก็เตือนส่วนจะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าบอกกับพี่น้องประชาชนว่า ความเข้มแข็งตามหัวข้อนั้น มันเป็นเรื่องที่สำคัญ สงครามไม่จบสันติภาพไม่เกิด นะครับไม่สิ้นสภาพจริง นะครับเราก็จะสิ้นสภาพถ้าเราทำให้เขาสิ้นสภาพไม่ได้เนี่ยเราก็จะสิ้นสภาพเหมือนกันเพราะดันไปประกาศนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นการเดิมพัน ชีวิตนะครับเดิมพันประเทศเดิมพันอนาคตกันทั้งหมด แต่ว่าพวกที่โลกสวยทั้งหลายนั้น เขาไม่เข้าใจเลยว่าถ้ามันไม่มีชาติอย่าว่าแต่โลกกับประเทศสวยหรือนะครับหรือว่าที่อยู่อาศัยสวยมันก็ไม่มี